คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่มีการ kick off ครับฉีดวัคซีนนะครับในเด็กเนี่ยมีเด็กเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือ 71% คือร้อยละ 71เนี่ยที่ทางผู้ปกครองทางตัวเด็กสมัครใจว่าเฮ้ยพร้อมแล้วล่ะเขารู้แล้วล่ะว่าจะได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะแล้วเดี๋ยวจะเปิดเทอมแล้วเพื่อความปลอดภัยก็เนี่ยตัดสินใจบอกว่าพร้อมแล้วที่จะฉีดวัคซีนถ้าตีเป็นตัวเลขก็คือ3,600,000 คนจากเด็กทั้งหมดเนี่ยประมาณ5ล้านคนก็คือ3ล้าน6ประสงค์แล้วว่าจะฉีดอีกประมาณ1.4 ล้านบอกว่ายังไม่ฉีดละกันซึ่งสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องในตรงนี้ก็จะเป็นเหล่าบรรดาสถานศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะ 15,465 แห่งในพื้นที่ทั้งหมด 29 จังหวัด ทีนี้เนี่ยผมได้รับข้อความเยอะมากเลยของเหล่าบรรดาคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหลายๆท่านที่ก็ตั้งคำถามแหละว่าจะให้ลูกของเขาไปฉีดวัคซีนดีไหมคุณฟิลมองว่ายังไงจะมี side effect หรือเปล่าต่างประเทศว่าอย่างไรบ้างต้องอธิบายให้ฟังแบบนี้ก่อนครับว่าตอนนี้เนี่ยองค์การอนามัยโลกเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการรองรับกันแล้วนะแล้วก็บอกว่าสำหรับผู้ปกครองเนี่ยที่มีความกังวลเนี่ย ผมต้องบอกแบบนี้ถามว่ามันมีตัวเลขที่เขาทำการวิจัยมาในต่างประเทศว่าสำหรับเด็กอายุ 12-15 อาการ side effect หรือผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้คือโรคนี้เลยครับอาการดีกว่าอย่าบอกว่าโรคเป็นอาการโรคกล้ามเนื้อหัวใจอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเป็นอาการเท่านั้นซึ่งเกิดขึ้นในเด็ก 12-15 ปีคือแน่นอนทุกยาทุกชนิดมันมีโอกาสเกิด side effect หมดไปดูรายละเอียดหน่อยว่าเกิดมากน้อยขนาดไหนสำหรับเด็กผู้หญิงถ้าฉีด2เข็มเนี่ยห่างกัน 3-4 สัปดาห์เนี่ยในทั้งหมดฉีดเด็ก 1 ล้านคนจะมีเด็กผู้หญิงที่มีผลกระทบเนี่ยมีอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ 13 คน ส่วนเด็กผู้ชายเนี่ยฉีด 1 เข็มเนี่ยเขาก็ไปพบว่าเนี่ยการฉีดเนี่ย162 ราย พบในการฉีดน้องๆทั้งหมด 1 ล้านคนคล้ายๆกับว่าตัวของน้องผู้ชายจะมีโอกาสเยอะมากกว่านะการฉีด 1 เข็มนะซึ่งถ้าเกิดดูตามรายละเอียดครับตามคำแนะนำของราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แนะนำครับว่าเด็กผู้หญิงก็จะให้ฉีด 2 เข็มนะส่วนเด็กผู้ชายเนี่ยก็จะให้ฉีด 1 เข็มแล้วก็รอเก็บข้อมูลต่อไปและเขาขอเน้นย้ำแบบนี้ครับว่า ถ้าเกิดลูกๆหลานๆหรือน้องๆคนไหนเนี่ยไปฉีดวัคซีนมาเขาขอความร่วมมือว่างดออกกำลังกายงดทำกิจกรรมหนัก1สัปดาห์หลังฉีดวัคซีนเพราะอย่าลืมว่าอาการที่มันเกิดขึ้นคือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบดังนั้นเราก็ไม่อยากให้หัวใจเราเนี่ยใช้งานแรงอย่าเพิ่งไปออกกำลังกาย cardio ถ้าชอบเตะบอลมากชอบเล่นบาสมาก เดินได้ไหมเปลี่ยนได้ไหมยังไม่ต้องเล่นยังไม่ต้องเล่นอะไรที่มันคึกคักมากพักก่อน1สัปดาห์ให้หัวใจเราแข็งแกร่งก่อนสำหรับน้องผู้หญิงจะไปซ้อมเต้นซ้อมอะไรจะเตะบอลเล่นบาสก็พักก่อนได้ไหม1สัปดาห์เพื่อความชัดๆก่อนและถามว่าถ้าไปฉีดแล้วต้องจับตาอาการอะไรที่จะเกิดขึ้นบ้างเขาเรียกกันว่าเฝ้าระวังแหละคือต้องรอว่าจะมีอะไรบ้างอย่างแรกที่สุดถ้าฉีดในเด็กน้องมีการแน่นหน้าอกหรือเปล่าเจ็บหน้าอกหรือเปล่าประการที่2หมดสติเป็นลมหรือเปล่านี้น่าจะเห็นชัดหอบหรือเปล่าเหนื่อยง่ายหรือเปล่าใจสั่นหรือเปล่าเพราะมันมีความเสี่ยงผมต้องใช้คำพูดว่ามีความเสี่ยงนะครับถ้าเกิดว่าน้องๆไปฉีดวัคซีนเหล่านี้เขาบอกเลยบอกว่าเนี่ย ถ้ามีอาการเหล่านี้ให้รีบหาคุณหมอทันที แล้วก็แจ้งคุณหมอว่าเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาครับเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาค่ะเนี่ยฉีดไฟเซอร์มาฉีดโมเดอร์นามา แล้วไปพบว่าเนี่ยตัวเองมีอาการตามที่ขึ้นเนี่ยในข่ายเฝ้าระวังเนี่ยจะได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีคุณผู้ชมผมทิ้งท้ายสรุปแบบนี้แล้วกันว่านี่ถือเป็นก้าวใหม่ครับของไทยที่มีการเริ่มฉีดวัคซีนในเด็ก เพราะว่า 1 พฤศจิกายนคือถ้านับจากวันนี้เนี่ยอีกไม่ถึง 1 เดือนแล้วก็จะมีการเปิดเทอมและน้องๆทุกคนก็จะไปทำกิจกรรมร่วมกันไปนั่งเรียนร่วมกันในหลายๆโรงเรียนที่เป็นไปได้ แล้วมันก็จะมีโอกาสมากขึ้น หลายๆคนก็ถามว่าเฮ้ยจะต้องกลัวไหมถามว่าทุกอย่างมันกลัวได้ไหมมันกลัวได้ แต่ถ้าเราดูแล้วเนี่ย ชั่งน้ำหนัก ความหนักความเบาแล้วเราก็จะพบว่าตอบตรงกับคุณหมอทุกคนว่าฉีดเถอะมัน safe กว่ามันปลอดภัยกว่า แล้วมันก็รักษาง่ายกว่า ถ้าเกิดว่าไปเป็นโควิดนั้นไม่สนุกแน่นอน ก็แล้วแต่แต่ละท่านละกันสุดท้ายแล้ว ผมว่าเป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองทุกๆท่านแล้วก็น้องๆทุกๆคนก็ขอให้ฉีดวัคซีนแล้วก็ปลอดภัยทุกๆท่านครับ จะได้เปิดเทอม1
ครับ
พฤศจิกาเพราะว่าน้องๆเขา ควรจะต้องได้เจอเพื่อนๆเขาเรียนออนไลน์อย่างเดียวมันไม่เหมาะสำหรับการพัฒนาน้องๆทุกคนนะครับ
อ่า ใช่ครับเพราะว่าพอเป็นพ่อเนี่ยลูกไปเรียนออนไลน์เด็กๆเบื่อแล้วอยากจะไปเรียน onsite เมื่อไหร่จะเปิด
ครับ
อืม
สักทีอ่ะเออ
อยากเจอเพื่อนด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
การเข้าสังคมอะไรมันคนละอารมณ์กันจริงๆเลย
นี่สำคัญมาก คือฟิลไปเจอเด็กหลายคนที่อายุเนี่ยหลานฟิลก็เป็นขวบหนึ่งเนี่ยประมาณนี้ตอนนี้คือเจอคนแปลกหน้าแล้วร้องเลยเพราะว่าเขาไม่ได้เจอคนบ่อย
ครับ อืม
ตอนนี้
อ๋อ
กลับกลายเป็นว่าเริ่มมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นเลยอ่ะ
ต้องแบบเอากระดงกระดาษมาแล้วก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมป่ะว่าเออ
ใช่ใส่หน้ากันเยอะๆ ใช่ใช่วันนั้นเจอฟิลยังทำท่าจะร้องไห้เลยอ๋อ
เออ
เด็กๆเจอฟิลจะร้องไห้อยู่แล้วล่ะครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ